ชื่อซูฟียามานะคะ ชื่อเล่นชื่อซูนะคะ ซูเป็นนักออกแบบประสบการณ์ เอ อาร์ วี อาร์ นะคะ แล้วก็ในนิทรรศการนี้ก็มาออกแบบประสบการณ์ เอ อาร์ วี อาร์ ให้กับพี่ Pichet Klunchun ร่วมกับ นักออกแบบท่านอื่นๆค่ะ โลกเราเนี่ยกำลังเดินหน้าเข้าไปสู่โลก Metaverse ที่เป็น layer อีก layer หนึ่งของของพื้นที่จริงนะคะ แล้วก็งาน Performance เนี่ยจะเข้าไปอยู่ในโลก Metaverse อย่างไรค่ะ แต่ visual ตรงนี้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลก วี อาร์ เนี่ยถูกนำนำมาสร้างจากงานที่พี่พิเชษฐ์ได้พัฒนามาทั้งหมดก่อนหน้านะคะ ก็คืองานแสดงชุดต่างๆของพี่ Pichet Klunchun ค่ะ
อ่าชื่อโบนะคะ ทำงานกับคุณพิเชษมาเป็น costume designer ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ พอพูดถึงงาน evolution จริงๆโบว่ามันแบบใกล้เคียงความเป็นมนุษย์มาก คือเหมือนกับเป็นมนุษย์แหละ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเอาตัวรอด คือ company ทำงานมาตั้งแต่ สองพันสี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อยๆเก็บงานมา คือโบก็โชคดีที่แบบเดินทางมากับ company ในในหลายๆโปรเจกต์อะไรเงี้ยค่ะ ก็เริ่มมามี costume อะไรต่างๆ แล้วก็มีตัว sculpture มี painting เรามองถึงตัวละครของ ตัวเล็กๆที่มันเดินทางเงี้ย คือเราพยายามจะสร้าง ecosystem คือมันเป็นการสื่อสารกันระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ แล้วก็ ecosystem ของมันนะมันอยู่ยังไงให้อยู่รอดอะไรเงี้ยค่ะ เราจะเห็นว่าโอเคตัวเล็กๆเนี่ยมันมันเราไม่รู้มันเดินทางยังไง คือมันเดินทางไปทั่วเลย แล้วมันก็สื่อสารกับสิ่งต่างๆอะไรเงี้ย แต่ตัวละครที่เป็นยักษ์หรือว่าเป็นเอ่อ sculpture ตัวใหญ่เงี้ย มันจะเหมือนกับปู่โสมเฝ้าทรัพย์อะค่ะ ที่เป็นคนที่มีองค์ความรู้ทุกอย่างที่สั่งสมมา แต่ว่าตัวเล็กๆเนี่ยเป็นตัวที่ไปสู่อนาคตแล้วก็คือวิวัฒนาการ แต่ว่าตัวละครอันเล็กๆ เราจะเห็นว่ามันแบบวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยค่ะ คือมันสร้างมัน break มัน break tradition มัน break จังหวะ แล้วก็มันก็คือเดินทางไปแบบสื่อสารกับสิ่งต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่าเราเอาสิ่งที่เป็น tradition หรือว่า ตัวช้างกับตัวยักษ์เนี่ยพัฒนาแล้ววิวัฒนาการมาจนกระทั่งเป็นตัวเล็กๆน้อยๆที่มันแบบสามารถเป็นอิสระ คือสามารถที่จะเอาองค์ความรู้เก่าเนี่ยมาแบบพัฒนาได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะเห็นว่ามันมี limbo อยู่ในพื้นที่นี้ limbo เนี้ยก็คือสื่อมาจากเป็นวงกลม คือซึ่งมันจะเห็นอยู่ในงานของคุณพิเชษอยู่แล้วค่ะ พวกวงกลม จุด point ต่างๆเอ่อ exit point หรือว่าความสัมพันธ์การ transition ของแบบความสัมพันธ์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ เส้นโค้งอะไรเงี้ย เราจะเห็นอยู่ในงานรวมอยู่ในนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ มันเหมือนโลกทุกอย่างมันซ้อนกันอยู่ เหมือนกับโลกความจริง โลกเสมือน มันซ้อนกันอยู่ แล้วเราก็มองลงไปในน้ำ แล้วเราก็เห็นอดีตหรือเห็นสิ่งที่มันแปรผันไปของน้ำอะไรเงี้ย เพราะว่าน้ำก็คือจุดกำเนิดต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ เราจะเล่นตั้งแต่ layer ของ วี อาร์ ตอนแรก ก็คือภาพที่เราเห็นภาพรวมเนี่ยค่ะ เป็น ecosystem อยู่ แล้วเราก็จะมีตัว Kinect กล้อง Kinect ซ้อนเข้าไปเพื่อที่จะเหมือนกับจับภาพ real time สมมติว่าคนเดินเข้ามาในห้องอะค่ะ มันก็จะจับภาพ real time แล้วเราก็จะ teleport คนคนนั้นอะเข้าไปอยู่ใน วี อาร์ แต่เป็น วี อาร์ ที่จับต้องได้แล้วมองเห็นได้ด้วยตา ไม่จำเป็นว่าจะต้องเข้าไปใน วี อาร์ อย่างเดียวแล้วถึงจะมองเห็น เพราะฉะนั้นคือมันจะสื่อสารทั้งคนที่อยู่ใน วี อาร์ และคนที่เดินเข้ามาใน exhibition ในพื้นที่ เหมือนเราเบลอพื้นที่มันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ